สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผม สมุนไพรล็อตใหม่นะครับผมเข้ามาแล้วบางส่วนนะครับผมอีกบางส่วนยังยังมาไม่ถึงนะครับผม ก็เราจะมารีวิวก่อนนะครับผมว่า สมุนไพรของเรานะครับเราใช้สมุนไพรจริงๆนะครับในการทำนะครับยาลูกกลอนนะครับผมสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับ เลี้ยงไก่บำรุงไก่ชนนะครับผมเลี้ยงออกชนได้เลยนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวพาพาพามาดูเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ ลองลองเอาให้พี่ๆดูนะครับว่าสมุนไพรเรานะครับ เป็นสมุนไพรแท้ๆนะครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เข้ามาบางส่วนนะครับผมก็จะเหลือเป็นพวกมหาเมฆนะครับผมไพรดำนะครับที่ยังไม่เข้ามานะครับผม ส่วนตะไคร้เราก็ตากแล้วบอระเพ็ดตากแล้วแห้วหัวหมูเราก็ตากไว้แล้วนะครับผม รอผลิตในส่วนรอบใหม่นะครับอันนี้นะครับ อ่าเป็นกระชายดำนะครับกระชายดำซึ่งส่วนมากอ่ะจะไม่ค่อย มีใครนะครับเอาเอาเข้ามาในส่วนผสมนะครับส่วนมากเขาจะใช้เป็นไผ่ขาวนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับผม เรา ใช้เป็นกระชายขาวนะครับอันนี้เราใช้กระชายดำเลยทำไมล่ะครับเพื่อนะครับผมให้ไก่ของเรานะครับ มีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องกำลังนะครับแล้วก็ ม้าดำนะครับ ม้าดำม้าดำนะครับ อ่า อันนี้คือม้าดำนะครับม้าดำซึ่ง เราไม่ค่อยเห็นกันนะครับพวกนี้ก็พละกำลังนะครับผมมีก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่นะครับผมให้เราบินไม่มีหมดนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับผม ส่วนว่านชักมดลูกนะครับตัวนี้สำคัญนะครับ ในส่วนผสมของอ่าสมุนไพรเถื่อนไก่ชนตัวนี้นะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับช่วยให้ข้างในไก่นะครับ มีสุขภาพแข็งแรงเลือดลมดีนะครับผมเพราะว่าตัวชักมดลูกเนี่ยสำคัญมากเลย เป็นไก่เนี่ยจะค่อนข้างแบบมีมีเลือดฝาด ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย อ่ามันจะเป็นความมันมันเลยนะครับหน้า ใช้ไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาหน้าเขาเนี่ยจะแดงสดมันออกมาเลยนะครับผม แดงสดมากๆนะครับผม พวก อย่างเอ็นเหลืองเนี้ยเราก็ ไม่ค่อยเห็นเนาะเอ็นเหลือง เอ็นเหลืองนะครับเอ็นเหลืองช่วยในเรื่องระบบเส้นเอ็น พวกพวกนั้นเลยนะครับผมพวกพวกระบบข้างในเราเลยนะครับ อย่างดีนะครับพวกนี้สุดๆนะครับผม สุดๆสุดๆนะครับ ขมิ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ของเราใช้ของจริงของแท้แน่นอนครับ นะครับ จะมีใครกล้าทำแบบนี้นะครับ กล้าใส่ให้ลูกค้าขนาดนี้นะครับ ที่สุดนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ คนไหนนะครับ ชอบในเรื่องของสมุนไพรนะครับ ผมในการบำรุงนะครับ ผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาไก่เราชนมานะครับ อ่าเราไม่ต้องไม่ถ้าถ้าเราเลี้ยงตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหายามาล้างท้องเลยนะครับ มันมันไม่ใช่เคมี มันเป็นสมุนไพรนะครับ แล้วไก่เราจะไม่ซีด ไม่สู้ไม่ผอมนะครับ ผม ยังยังคึกยังอยากสู้ขนาดเป็นรองนะครับ ขนาดเป็นรองกลับมาโดนตีโดนยำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โทรมมากนะครับผม เพราะว่าข้างในเขาแข็งแรงนะครับ ผมเลือดลมดีนะครับ ผม ก็ยังไงนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบในเรื่องของการ บำรุงไก่ชนเลี้ยงไก่ออกชนนะครับ โดยที่ใช้สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมของเราตอนล็อตนี้นะครับผม เราจะใส่ปลากั้งนะครับผมปลากั้งภาคเหนือเลย แท้ๆจากภูเขานะครับผมสูตรณล็อตนี้นะครับผม รอติดตามกันได้นะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผม ช่วยอุดหนุนนะครับ ในส่วนของเถื่อนไก่ชนสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมของเรา ขายกระปุกละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหนึ่งร้อยบาททำให้ไก่พี่ๆสด เราไม่ต้องไปหากินกล้วยกินอะไรเลยนะครับ ลองเลี้ยงตัวเดียวดูนะครับผมหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ